หลุยส์ชวนชื่นหรือชื่อจริงรณกรทรงแสงเป็นนักแสดงตลกชาวไทยที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงไทย เขาเป็นสมาชิกของคณะตลกชวนชื่น ซึ่งก่อตั้งโดยบิดาของเขาอุดมทรงแสงตาดมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คณะชวนชื่นเริ่มต้นจากการเป็นคณะลิเกที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นคณะตลกที่มีชื่อเสียง หลุยส์เข้าร่วมคณะชวนชื่นในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ร่วมกับพี่ชายของเขาจิ้มชวนชื่น นพดลทรงแสง และสมาชิกคนอื่นๆ เขามีบทบาทสำคัญในการแสดงตลก และการจัดการคณะทำให้คณะชวนชื่นเป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมในวงการบันเทิงไทย เขากลับมาโด่งดังอีกครั้งเนื่องจากได้เข้าร่วมรายการก็มาดิครับเขาถือเป็นส่วนผสมที่ลงตัว หลังจากการจากไปของนาค่อมและโรเบิร์ตสายควัน ในชีวิตส่วนตัวหลุยแต่งงานกับเอเพนซิริและมีลูกชายชื่อน้องภูมิภูมิสิทธิ์ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ